แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวประเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู เจ้าป่าน แมวน้อยประจำโรงเรียน ชีวิตของมันช่างเริงร่าสดใสได้เคล้าแข้งเคล้าขา ทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูกับคุณครูและน้องๆ โดยมันจะได้กินอาหารที่คุณครูและน้องๆแบ่งให้มันอย่างมีความสุขและอิ่มหนำสำราญ จากนั้นมันก็ทำตัวเริงร่าฮาเฮไปวันๆ ชีวิตนี้ช่างมีความสุขยิ่งนัก และที่สำคัญมันชอบทำตัวเป็นหมา น่ารักดี